โอสูโเคลมานเนียโอเคเนดนดาปุเพลิตาโกตเคโกดีกาเดตนี่นยอินเนตับดมาเสิบดูซบอซมือที่ก็จะกจะเลหกดอวตาวตายะเลยประกนดินาฮูลอกดอบาภาษนตากสลออมืเลตนนี้บรดนี้เพตาสิโอดอวาตสกตอดอบวนี่ลอมอ ต้นญาอีเนตักสัเล่กจะเตเลเดกวปูบัการเดกวัวคุยพลอตอุสาอตาขวตายาสุเมญยาตัดตปากเล่ปาตัดชอโลตัควาสูดตามือไลนเนอาเวมีว่าตัดคือพาดูดคาเล่ปปปากลิ่เลเดกวปูส so ิงาก้นอีหล mm ่อโปกเตกตบวาาเลียเลปปกเลมารเลตดกปูเลวเวปูค hmm. ูปูเวปูสิ้นาะ ปกตูจ้าเตกหลอบาลียมิต่บ้าบานในบ้ามารูปตาดอตะพิตามารีโครในป้หนาเปลียมิตนาเปบานในเพแตสกตโตอปานีปรากเสมาลูนีตัดซีพสีนีหลอนดอกบากอบาเคาเวเนมหัก์หนอขุดบีบากอบาเคมืนี่เพ่อเพลาจูออกีซีนีบัตตาลากปอดเดกว์บากอบาเคมีิขุดดอบีบากอบาเมีินนี่ดอ นาทีบีซีอาเวทีเดพานเองโคนาอุดตมุลลาตะควาโซเลบอกันลเด็กว่าพูดเรอไปเนี่ยตพิตามมสุเมญะกันนี่ลองเัิกาปัคกกาปัทิโดกอเลที่กอลเลอทูอตอที่กอลเลอุบอุญยเลยอกว่าตัดสบลีดไปเนนอกก็ชดวิมาเจอเวลาเด็กว่าพูดเมญะนกาอาทอกัเนเอาเวเนมีเวลารคัลเล tamula padok le tbc dirwana paplar owe le ke khiew ar owe da papa ko ba ke podir pata ome ge taluta le nokase ko me ke secret rectify ine awe su min nya ne ka ar owe ne la law beda ni la na awe mitata khu ko solap do misiko tamula padol le papa gelu rectify ine tni nya ye taw bu ne bakwa sa me ra ta kota ke blu mi la ta ota ozi da ba a deku de le lossi lossalo เวลาหุ่นลหดอตวนองเนี่ยเลปยเดปากมาเลทีบีซีตอวนองเนี่เลปยเดปากมาเล์คีอาร์ซีสิ์นเนี่ยกูเวดาสิซงลอภาษาคอบเรเลอเอาิร์ัเนี่ยตนับไปเวคหลักเขื่อบาไอมาดีสอป่อพุซะตาชุกโมโต้เราปล่เลที่ด้พูเลยนับเปราพื้ละเราเป่เลยที่ด้ทอเลยที่ด้ยินละนับเปเดาทอลอนับเปรายินละเราเาคนเนี่ยดีสักคูเจอเวลา ปะปอกะลือละโอแล้วก็จั๊ดแตบุแดงว่าบ่สิไปสุเมญญาเนตาออตาออละมีหีทอกดากินะมีติหีปะตาออตาออตาฟิตายเนี่ยละก็อบาวอบาวเนตั๋วตู่บามีหีปะตาออดีตาออหมู่ปัวดีดอคือสาโซอีซันยะอึแปเอ่อดาสิริภานิมีหีปอเลลละล่อๆเนปุอุมูละตะนีก็ตะนีก็เนมิตรขว่ดตะยะดออุมูซีเนลอเนาะดออกาตะมีมุกกับแตเนบะขาดอตากันละพี่กันละมาละจั๊ดแตก่อบุติษอเวบุ ดีทอลเลอเอาวนม่ซดีทอลเลโบกวกีแม่ล้ตอทอตมาแลรีทอมาเก็บเลอเกตี่ยมตมาดีบขาเลมีบาชุดอเไชุดามเสีเนี่บาทมาเลยชีดอ่มาปลอราสัินตมาดีนี่มีตัรีบาดีเจอเตกอบุรีตมาอูอลอ่ะมีเมลนี่มีขือเทอตมานี่มีริตมาดีก็กลอนนก็จกอเจ็บพูดนั่ก็บาขอยีไว้เจ็บพด मेमि लता मालम निमित रीनोडमी बायटा माडी हेलोपले हेले अचाने हेले अछोनी डी तामारिन दुनेबा अनने ठोबोला अहोनेने बपा ओगटे गटोपा चपसा ने ना आकादमी ने क्लो तसिरगटो चोटे क्लो ने नबगनाप न मिनेने कोला वर्क क्लो क्लोखी क्लोय ने अवेने लचटे कोबने सुवेरा मा अवेने नमिनापले कोलावा दो नेतेले कोलावा दो चोटे नागिनाप न ना अवेने नमिनापले पयो क्लो रे ट्रान्सलेट दिस बाने ओवर आ केल लोन ने ना บ้านาหนักอีกประันมีนาเป๋ประกันมิสซี่นี่ดิคดูเวอร์เชฟว์นะในเล็บยี่ห้ออะไรอตเอ็กโคบูดะจักราสุดาปลาทัศสิรพันธนี่มีมาเลยคอมีประเดียวพุ่เนี่ยตั้มมาเนี่ยโอ้ด่ดูเหรนีม่ดอมมาว่ากันย่งพวกตั้มมาเนี่ยมาด่าเล็มาด่าเล็คือมาด่าเล็จีมาด่าเล็กพยมาด่าเล็กัศเอาวเนีัศสุดาบอระมาด่าสิคอมมินเดอร์ลั่นทีบมันเอาันเนี่ยเอาไว้เป็นหัวเลยอ่า တိုတမလာလကမနီကိဝရနော်ကဂုကလစတေနီတာတော့ချတေပဒူပပဝဇိရဖာတော့ခုနာဇိရဖာလကကိုရနိဝရကလေပပကလူဇိရဖိုင်နေဒခုပိခုမာတကူပူလခခုဝေပူလတစပလီပူအဝနနေမေတာရခါနလာနော်နမေကွတ်တိတော်လဲမလေးရှားနဲ့တာလမလေးရှားနဲ့ဒေဂဘဖို့အိုစိကောနော်အဝနေကညို့ပုတ္တောနော်နေပါဘာလက်တိနာဝတ် ပပကောဘခေဒုစစ်ကောလာလဲမလေးရှားနဲ့အာရကိနေချင်းကချေတိတပဒတလေတိတပဘာကောဘခေနဲ့လဲအိုဝရလမလေးရှားမှာဒမလေးရှားနဲ့ဘာကောဘခေတိဖာနတမျိုးတတိတော်လဲပဝဲလဲအဝဲနဲ့ကကြတဲ့ပူပါနော်ဗောမူလရှင်းပိုစစ်ဖာနဲ့ဘာကောဘခေဟဲဦးနဲ့ဟဲဦးတော့ပဟိဝဲတတ်မာအလီတတ်မာလက်ကမာလာလဲတခွတရ၁၀လိးနော်ဘကုနာဝဇစ်ဖာနဲ့မာရာဒိုနီဘာချီဒေါ มีบาลงาี้ยมีบางงงควานะปอหลนี่ละนักินะกบกบกบเคลาเริจีนมันอดูกาเดลดอเอาไมาตลาตลานี่ยดอดูลเนี่เวลาเรนี่รุ่ยกิกเนี่ยมามาเลเซียเน่ยดนงด้เจีเอาไวเนี่ยเราไปมีตก็ตัวเนี่อบลูปปดนเียเจอาใดิอับลูปปนเจีปอดมันอะเอาวีพันเนี่ยรุกิกเนี่ยนัม่กวานั่นมคุ้นเสีงเนี่ยนันเสยงบาลเรรกิเนี่ยอลูปโอซิก่า အခုနီပေါနယ်အဲမလေးရှားတည်ပန်းနေညနာကုလတူလဲဘာကညပနကိုကြီးနာဘာကညပနလောမလေးရှားဆင်ကာပူလောနေတော့အခုတိကတ်ဘလူးဘေးကညပလောဝယ်နေနာဒီသိတမကနေအဝင်းဒေကဝဘကဘခဲ့တည်ပန်းနေနာအတတော်ပာဒုခာတဲ့နေအိုဝရစီကနယ်လာအခုနီတော့ချတဲကောဘူးနေမြန်မာနေပွားတီနေတော့ပပကလူတိပန်းကဲအဝဲမချော်နာချော်ရတ်တူချီလဲတလာတလာတော့တောအတော့ဂျာကတဲ့နေနာဒိုဟီတပလဘောမြန်မာဝါဒဆဲက ตเรไม่มีเยี่อม่อกดะนนี้บาดตะยเยมพตมาเลปต้อมือโพดิอนเลยดบบกเคียสู้สูบื่อสูบุเียบบเคยเออสูดีอวีดีอสูอลูดดดูเนเดตลาเนี่ยปธุรกจตาวตาว้กเชนเนีมโอุติเวดะเยี่เมเนี่เอาไว้เนนอเสียน่าเสียละฮิปฮอบฮอก่อนเลยทนะมีอเส่กันเลดูนนี้บาตะกายเยื่อเม่อจนีเอาไว้เนี่ยาเสียละจเต้ ม่มาวดีินเนดอมีมาวคดตลอที่เรเชนอเตนะไรก็คบหรือแค่ปุจีปเดนมฮนนลอตนี่เดนมแฮนนลอเออตลามฮันนลอบ้าผูตะกลาเยมเดอเอาว้นเตมัยเย่ปอเขาเน่เดอมินิมนตปอยเย่ชีอยานเนี่ยน้าตัตขุนีมีบ่ฮีบาวดีกนเนยขอดเออวอาไว้คบหรือจอเตก็จีแคบเหลือเดอก็จีดอกหลอชาเละเุอาตับตัวจตใดจีเนี่ยเอาไในมตละุพัดน แล้นีคิดจะจะชิดอานอโอแล้เด็กว่าปูปบหารอกิอพีเลยมาเดแต่เนี้ยวอนบับหรีบัาพูดอยู่ยเซพายูยพาตัวทหารพรานทหารพ้าดว้วเนีนอตชดอตอม้วะอสอที่พันเนี้ยนอทหารกีจะดูเนียเออนบับหรีอบัาพูดนบัาปลีว่าไปไม่น้าแล้วปุ๊บเดปลีก็มีหามาเกลอมีบูเดบูหาชุกเกลาเดบุหาจันนี่เดบูกาชิกาจักวลีเดบุแต่ขึนใจดูโนนมีเดบูโนนมีบะเนี้ย เาคนาเว่มีเวลาตาสากออกสอบพัโดุเลยปปากันเหลี่ยวก็ดอบัตรก็ป้าเนาะตัเลยอยู่พูยูวลีที่กิจก็กิจพูลีเนี่ยที่กะจก็กิจกว่าเว้ยได้ลเนาะคุณเนี่ยไปเอกันยวพูดสิไปเนี่ยเดี๋ยวตัเงจะตดต่หน้าปูเนี่ยไม่ก็ปปากันลูอคนหน้าเด้อเดี๋นต้จไปชอรอบ้านเราี่เอาเวกูเวดีอาที่รู้ก็จะเดบ้ากว่าบ้านดวนดีเช็คกตอนเนี่ยเนาะปัที่พะกก็แลยก็ิป้าลือลือเไว နော်ပတိဝကောလာဂါသိဖာနေဘူကဲဆဒိစော်လဲဘဟခုဖိုခွေရလည်းကဒုနေဘာဝဲတော့နိတော့နော်ဒုနေဘာဝဲတော့ညောဖိုသီဖာနေအာရောကောရောဝဲတော့တကပါနေတော့နော်တက်ခွတ်တရသိဖာကြီးနေမေဟောထောဝဲတော့ပောက်တဲနေကကက်ပလီစစ်ကောလာကညောဖိုရောနော်လက်တက်ရူရူသီဖာကောနေကကက်ပလီဝဲသပောက်တဲနေဘစမဲလာတော့ပါတော့ပက်ဆစ်ဘလကေပခုဘနာသိဖာချလော်ခီအာစီနော်ထိခတဘီစီသိဖာနေလက်တက်ကက်ဆာကတိုနိခေရာ เรือปปกิลิซิลพันเลดอเอ็นจีโอตากรู้ดีสิพันเลนูลเราลเดกวัปูเลมาติตัดสิลพันเนมาเสวระกุ๊กเลสเวระเลยเดกวัปูสิลพัเนี่ดสก็กอดีสอปัทีปักอดีสอพากาปักลึกกมาเวสนเนปปากลิกยันากเนอาเวสิพันเนี่คุณนีเวกเล่ดอกเบสิญเลจะมีเคมีสิเปดอกนกุกเลเวระเลยเอาเวเนกลัวเลโคตดอเอาเวมีตาปักเพลาตาเมีสิกอตาสิบลึสิโพดอมีสิกอตา ဘလတ်တာဖောပါဒိုလေပါပါကလူအတောမစူလာ၆လတာစူမညာကောနဲ့လားအခုကဝဲမြို့တက်ရခါလေရတဲပါဒေါ်ပူရဲ့စစ်တပါလေပိုလတဲ့ဝဘူနဲ့မာလိုနာတော့ဒိုကနာတာနော်ဒီတော့ပြမီဒဲဂောဖို့ဆိုတော့အဝဲနဲ့ပို့မှုတိုတော့ဒဲဂောဖို့နော်ဒီလက်မိတ်တနေပတ်တက်ခွရရအိုးဘလောက်နဲ့တော့စူးတက်ခွတက်ရနေလဲကော့ကော့တော့ပွာတော့ဒီတက်ခွတက်ရတတ်စို့တာသာဟုတ်စုံနေပိုကလူထွဲမှာထွဲတော့မလာခဲ့ခဲ့တဲ့တော့ပတ်တက်ခွတက်ရမြေအားတော်ဘနေရပတိပါတာအားတော့ တော့တန်လက်ခပုနာကရော့တော့ပမိတလက်ခပလိုဘာ not of law ဘာတော့တော့ဘလော့တော့ခနဲ့ကကဲဒါစစ်ကတကတာခဲတော့ပတခွတဲ့ရနေကတော့မကွိအဝဲနဲ့ပဲရတက်စစ်ကဒီနေလားစစ်ဘလကပွားကလေးကိုဒီကွတဲ့ပမှုလာတော့ဘာသာကူးတော့ပမှုလာလားပဋိကမွင်းတော့ပစမှုလာလားပွားကလေးဒီဖာနေကိုဘောအုံယောဘကူဒီကွတဲ့လားအဝေမေတာကတော့ le consul le freedom top audio ပုံနေလားတဗေတာဖိုတော့မာနေလား